แค่อุ้มท้องลูกคนเดียวทำนู่นทำนี่ก็ไม่ได้น่าเบื่อ
คุณไม่ได้เป็นคนท้องเองคุณก็พูดได้สิคุณจะไปรู้อะไรอ่ะ
เออถ้ากูท้องได้กูท้องให้ดูเลยมันจะลำบากไปแค่ไหนวะ ชนเว้ย
เห็นไหม
นี่เมื่อไหร่จะเลิกกินเหล้ากันสักทีฉันกำลังท้องอยู่นะให้ฉันทำกับแกล้มให้อยู่ได้
มันจะลำบากอะไรมากมายวะแค่ท้องไม่ได้มือด้วนขาด้วนสักหน่อย ทำกับแก้ไปผัวแค่นี้มันจะตายหรือไง
นี่ไอ้นัทมึงใจเย็นๆดิวะเมียมึงท้องอยู่นะเว้ยไม่สงสารฝนเขาเหรอ คุณฝนครับนี่ท้องกี่เดือนแล้วครับ
กำลังจะเข้าหกเดือนแล้วค่ะ
อะไรของมึงวะ เมียกูแค่สำออยไปอย่างนั้นน่ะ แค่อุ้มท้องลูกคนเดียวทำนู่นทำนี่ก็ไม่ได้น่าเบื่อ
คุณไม่ได้เป็นคนท้องเองคุณก็พูดได้สิคุณจะไปรู้อะไรอ่ะ
เออถ้ากูท้องได้กูท้องให้ดูเลยมันจะลำบากไปแค่ไหนวะ โอ้ยแค่ท้องแค่นี้ก็ทำมาเป็นบ่น
ไอ้นัทมึงนี่ปากเสียงจริงเลยนะ
ชนดีกว่าเว้ย ชนด้วย เอ้ยเอาไม่สักแก้วดิวะ โอ้
หืม นัท นัทตื่นไปอาบน้ำก่อนนะ
เฮ้ ย
นัทไปอาบน้ำหืมเหม็นเหล้าอ่ะไปอาบน้ำก่อนเร็ว นัท ก่อนใส่อีก เหม็นก็เหม็น
โอ้ย โอ้ย เออ เฮ้ย
นัทนัทเป็นอะไร ร้องทำไมตกใจหมด เป็นอะไรนัท
ทำไมคุณท้องแบนแบบนั้นนะฝน เมื่อคืนคุณยังท้องอยู่เลยอะ
นี่เป็นบ้าอะไรเนี่ยนัทเป็นคนท้องก็ถูกแล้วไงละเมอป่ะฮะ
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะผมเป็นผู้ชายผมไปท้องได้ยังไงอ่ะ
ถ้าจะบ้าจริงฮะ นัทเป็นผู้ชายนัทท้องก็ถูกแล้ว นี่รีบไปอาบน้ำเลยนะต้องไปทำงานไม่ใช่หรอ
เฮ้ย อะไรวะ ไม่จริงอ่ะ เฮ้ย โอ้ย ไอ้กัน เกิดเรื่องใหญ่แล้ววะ
เรื่องอะไรของมึงเนี่ยทำหน้าอย่างกับเห็นผีอ่ะ
นี่ไง กูท้อง กูตื่นมาแล้วกูก็ท้อง กูเป็นผู้ชายกูท้องได้ไงวะ ต้องมีอะไรอยู่ในท้องกูแน่ๆ
อ้าว ในท้องมึงก็ลูกมึงไงนี่มึงเบอร์อะไรวะเนี่ยมึงท้องมาตั้งหกเดือนแล้วนะ
กูไม่เชื่อ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆไม่จริงอ่ะกูไม่ได้ท้องเว้ยกูไม่ได้ท้อง
โอ้ยนะเสียงดังทำไมเนี่ยมึงอารมณ์แปรปรวนเหรอวะ
กูจะท้องได้ไงวะ
อ๋อเงียบๆแล้วไปทำงานได้แล้วไป
เมาไหมเนี่ย
ไม่เมาเลยแค่เนี้ยจิบจิบ
อะไรกันเนี่ยฝน ผมท้องโตขนาดนี้แล้วคุณยังนั่งกินเหล้าอยู่อีกอ่ะ
ยุ่งอะไรด้วยเนี่ยน่ารำคาญจะไปไหนก็ไปปะ
ไงนัดท้องโตขนาดเนี้ยใกล้คลอดหรือยังไวจังเลยเนาะ
พอสักที
นี่ อย่ามาขึ้นเสียงใส่เพื่อนฉันนะขึ้นบ้านไปเลยไปอย่ามาทำตัวน่ารำคาญแถวนี้
อีกเทียบ นี่ฝนแกว่านะแรงไปเปล่า
มันสำออยสิไม่ว่าตั้งแต่มันท้องนะฉันพูดอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยน้ำตามาเลย
ชนจ้า
จอนอะไรอีกเปล่า
ไม่เอาแล้ว
มึงต้องร้องไห้ด้วยวะนัท มึงไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะเว้ย โอ๊ย
โอ๊ยบอกไม่เมาไม่เมา เมาใครเมาใครเมา
ฝน คุณไปอาบน้ำสิฝน
อื
มันเหม็นอะ
ม อย่ามายุ่งจะนอน
โอ๊ย โอ้ย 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 อ่ะ อ่ะ โอ้ย เออ ฝน คุณมาช่วยผมใส่รองเท้าหน่อยสิ ผมใส่ยากอะมันติดท้อง
นี่ โตจนหมาเลียตูดไปถึงแล้วยังใส่รองเท้าตัวเองไม่ได้ถ้าใส่ไม่ได้นะก็ไม่ต้องใส่
แค่ช่วยผมใส่รองเท้าแค่นี้มันยากนักหรือไง
ก็ฉันไม่ว่างเล่นมือถืออยู่
โอ้ย โอ้ย
มาแล้วนะน่ะ
อืมใครเมาใช่ไหม
กับแก้มดูเข้ากันเลย
อร่อยมากนะ
อีกรอบอีกรอบ
อืมต้นชน มีอีกเยอะมีอีกเยอะเต็มที่เต็มที่
อ่า ค่อยกินไป
มันจะมากไปแล้วนะฝน พาเพื่อนตัวเองมาดื่มทุกวันไม่พอจะพาเพื่อนผมมาอีก
ทำไมก็เพื่อนกันทั้งนั้น
อืมก็แกท้องอยู่นะแกกินเหล้าไม่ได้นี่ฉันก็เลยมากินกับฝนไง
นัดฉันว่าเธอรีบขึ้นบ้านไปดีกว่าก่อนที่ฝนเขาจะโมโหมากกว่านี้อ่ะ
ไม่ทันแล้ว ฉันโมโหแล้ว
เป็นบ้าอะไรกันเนี่ย เมาแต่หัววันแบบนี้ คุณไม่ได้ถึงจิตใจผมบ้างเลยอะฝน ผมทำงานกลับมาเหนื่อยๆ ยังต้องเก็บกวาดบ้านที่คุณทำรก เก็บขวดเหล้าขวดเบียร์ ผมกำลังท้องอยู่นะฝน
เฮ้ยใจเย็นๆก่อนนัดฝนอย่าทะเลาะกันเลย
ก็อ้างไปเรื่อยพอท้องก็ขี้เกียจทำงานบ้านเอาเรื่องท้องมาอ้าง แค่ท้องเนี่ยไม่จะอะไรนักหนาวะ
คุณพูดแบบนี้ได้ยังไงอะฝน
ทำไมกูจะพูดไม่ได้ ก่อนท้องมึงทำได้ตอนท้องมึงก็ต้องทำได้ แต่มึงมันขี้เกียจไง แถมยังทำตัวน่ารำคาญอีก
มามามานั่งกินต่อเร็วเร็ว
อ่ะกิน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 
ก่อนฉันละ
อารมณ์ดีอารมณ์ดีเร็วเร็วอารมณ์ดีแล้ว มามามาต่อต่อต่อ
กิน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 
อ๋อ เออ อ๋อ
เฮ้ย เป็นไรวะนัท
ปวดท้องว่ะ ปวดท้องว่ะ
สงสัยจะคลอดแล้วแน่เลยอ่ะ
เฮ้ย
จริงดิ จริงเหรอนัทงั้นดีเลยงั้นเบ่งเลยนัทเบ่งเลย
อ๋อ
แบ่งดิเพื่อนแบ่ง
เบ่งเลย
แบ่งแบ่งเลยแบ่งเลยแบ่ง
เบง เบงเลยนะ เบงเลย
เบ่งเลยเบ่งเลยนัทเบ่งเลย นัท
เฮ้ย ไม่ได้ท้องเหรอ เฮ้ย ฝน ผมขอโทษฝนนะ ที่ผมเคยทำไม่ดีกับฝน ผมพูดจาไม่ดีกับฝน ผมสำนึกผิดไปแล้วอะ
นัด นัดเป็นอะไร
ผมขอโทษฝนจริงๆนะ ผมสำนึกผิดแล้วจริงๆอะ ต่อไปนี้ผมจะเลิกกินเหล้า ผมสัญญาเลยนะว่าผมจะเป็นพ่อที่ดีผมจะเป็นสามีที่ดีให้กับฝนนะ นะฝนนะผมขอโทษนะ
ค่ะ
ขอโทษนะฝน
ผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์คือผู้หญิงที่กำลังสละทุกสิ่งในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสวย การเปลี่ยนแปลงของร่างกาย อารมณ์ที่แปรปรวน และต้องอดทนถึง เก้า เดือน สามีที่ดีควรรักและเอาใจใส่ภรรยาให้มากที่สุด นี่ เมื่อไหร่จะเลิกกินเหล้ากันสักที ฉันกำลังท้องอยู่นะ ให้ฉันทำกับแก้มอยู่ให้อยู่ได้
ขอโทษนะลูกนะ
ก่อนนัดผมอย่าทะเลาะกันเลย
ฝนยังไม่ลุก
อีกนานเลยกว่าจะลุก
อ๋อเอาประโยชน์นี้ไปก่อนใช่ป่ะ
มองไว้ มองไว้
โอเค โอเคโอเค
เตรียมใส่ละ
นัดย้อนน้อยหน่อยผมกำลังท้องอยู่นะฝนแล้วการห้าม มาจากห้าสอง
น้องยังไม่ได้พูด
ให้เขาส่งให้
อ้าวไม่ใช่อันนี้
อันนี้หัวเราะแล้วตอบนัดไง
ไม่พอแล้วแล้วนุ่นจะพูด
ใช่
นี่ว่าอันนี้พูดอันนี้หัวเราะแล้วก็อันนี้
ใช่
หัวเราะแล้วนุ่นพูดแล้วกันนั้น
ใช่ เอาน้ำ